การบวมเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบมาก 1บวมบวมยุบยุบเช้าขึ้นมาในบวมเปล่งเป่งเลยตอนบ่ายยุบละหรือบางคนตอนเช้าแห้งสนิทแต่ตอนบ่ายอุ้ยบวมละเพราะฉะนั้น1การบวมบวมเวลาไหนและก็ยุบเวลาไหนหรือบางคนบวมเป่งตลอดทั้งวันอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งและการบวมมีหลายโรคมากโรคแรกที่เกี่ยวข้องกับการบวมก็คือ1มันอาจจะมีการอั้นบริเวณเนี่ยขาหนีบอะเลือดลงเดินไม่เท่ากันและการบวมอีกอย่างนึงก็คืออีกข้างนี้บวมเป่งอีกข้างนี้ไม่บวมเพราะฉะนั้นการบวมเกิดจากสาเหตุอะไร1เกิดจากระบบไหลเวียนไม่ดีข้อที่1ข้อที่2เกี่ยวกับโรคหัวใจข้อที่3เกี่ยวกับโรคไตข้อที่4เกี่ยวกับโรคที่เราทิ้งน้ำหนักตัวมากเกินไปหรือเราอ้วนมากเกินไปเวลาเราทำงานเนี่ยบวมโอ้โหบ่ายนี่บวมแล้วแต่ตอนเช้ามาแห้งเพราะฉะนั้นขอรายละเอียดนิดนึงและที่สำคัญที่สุดเราจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ได้ดีด้วยการ1อย่ากินเค็มอันที่2อย่าดื่มน้ำเยอะอันที่3เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามอย่าไปห้อยขามากเวลาบ่ายๆให้ยกเท้าขึ้นให้มันสูงแล้วนอนราบยกเท้าให้มันสูงชีวิตก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นการบวมไม่ได้ยากเลยเพียงแต่เราต้องรู้ต้นตอสาเหตุว่าบวมจากอะไรและเรามาแก้กันไม่ยากค่ะเรื่องการบวมไม่ยากเพราะฉะนั้นวันนี้ขอรายละเอียดอีกนิดนึงชีวิตคุณก็จะไม่บวมค่ะก็ติดตามเลยค่ะ